นาฬิกา Rado ทำงานยังไง ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่มีนาฬิกา Rado Diastar Automatic ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Automatic คำว่า Automatic คือ การที่เราสวมใส่แล้วมันจะเดินเราแกว่งแขนนะ แต่จริงๆแล้วนาฬิการะบบนี้เขาเรียกนาฬิกากลไกนะครับ คำว่ากลไกคือผมจะไม่ใช้ศัพท์เทคนิคจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษ จะใช้คำ พูดที่ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี เข้าใจง่ายๆนะครับคำว่านาฬิกากลไกคือมันทำงานสอง สองเขาเรียกว่าสองแบบนะครับ รุ่นนี้นะ แบบที่หนึ่งคือนาฬิกา Rado Diastar รุ่นนี้ ถ้าเพื่อนๆเขย่านะครับ เขย่าหรือใส่ทุกวันวันเว้นวันมันจะเดินแน่นอนครับ ก็ถ้านาฬิกา เพื่อนๆสภาพดีนะครับ น้ำมันเครื่องยังไม่แห้ง แล้วก็ผ่านการล้างเครื่องมาบ้าง มันจะอยู่ได้ประมาณสองวันนะครับ แต่ถ้านาฬิกาเริ่มเก่าแล้วอาจจะอยู่ได้สักวันหนึ่งนะครับ ส่วนแบบที่สองนาฬิการุ่นนี้มันมีระบบไขลาน คือด้านหลังนี้เห็นไหมครับ เพื่อนเห็นเป็นมะยมไหมมันไขลานได้นะ วิธีไขลานก็คือแบบนี้ ก็คือหมุนขึ้นนะครับ ใช้เล็บจิกหน่อยนะ อันนี้ผม ใส่ถุงมือไม่ถนัดก็ใช้วิธีหมุนอย่างนี้นะครับ แล้วหมุนสักสิบรอบอย่างเงี้ย สิบรอบ ถ้าเรามีนาฬิกา Rado หลายๆเรือนเราแบบว่าไม่ได้ใส่ก็ไขลานเอานะครับ สรุปง่ายๆ นาฬิกา Rado Diastar Automatic มีเครื่องมันทำงานสองเขาเรียกว่าสอง สองแบบ แบบแรกคือเราใส่เนี่ย ใส่มันมันเดินแน่นอนเขย่าปุ๊บมันเดินเลย แบบที่สองคือใช้ไขลานได้ การไขลานข้อดีมันคือเราไม่ต้องใส่ ถ้าพูดง่ายๆคือเราไม่ต้องใส่ เพราะทุกวันนี้ ช่วงโควิดด้วย บางคนก็ไม่อยากจะใส่นาฬิกา เพราะมันล้างลำบาก บางคนตัวเรือนสีทองเงี้ยครับ ก็เออ ก็ไม่อยากจะโดนแอลกอฮอล์บ่อย เพราะโดนบ่อยๆก็ไม่ดี ก็ ไขลานไว้ก็ดีครับ ส่วนระบบ automatic รุ่นนี้เขาใช้เครื่อง สองแปดสามหกทับสอง นะครับ สองแปดสามหกทับสอง เนี่ยก็จะเจอใน Rado Diastar เนี่ยเยอะมากๆนะครับ แต่ถ้ารุ่นย้อนกลับไปอาจจะเป็นตัว สองแปดสามหกทับหนึ่ง ก็ได้ ส่วน Mido นะครับ ได้พวก Mido Commander อะไรพวกนี้ก็เครื่องตัวเดียวกันนะ เป็นเครื่อง อี ที เอ เหมือนกัน Rado เขาก็ใช้เครื่อง อี ที เอ รุ่นนี้แหละครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่มีนาฬิกา Rado บางคนเนี่ย ผมเคยเจอนะ พี่ครับเปลี่ยนถ่านหน่อย คือเขาไม่รู้จริงๆนะครับ บางคนก็แบบอาจจะได้มรดกมาก็ไม่รู้ เอ๊ะทำไมมันถึงไม่เดิน อ๋อจริงๆแล้วนาฬิกาไม่ได้ล้างเครื่อง มันก็หยุดเดิน ก็ต้องเอามาล้างเครื่องใหม่ ไม่ได้ คือนาฬิการุ่นนี้ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะ แต่ถ้าเป็น แต่ Rado Diastar เนี่ย ทั้งผู้หญิงผู้ชายผมเคยเห็นนะ บางรุ่นก็เป็นรุ่นควอตก็มี แต่ถ้ารุ่นควอตใส่ถ่านตัวเรือนมันจะบาง แต่ถ้าออโต้มันจะหนาแบบนี้ แต่ตัวนี้เก่าแล้วล่ะ สภาพแบบโอ้โห เก่ามากนะครับ ผมก็เอามาโมก็เอามาโมใหม่อะไรใหม่ ทำสีหน้าปัดใหม่บ้าง เปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรของเดิมเป็นสายหนา ผมก็เปลี่ยนเป็นสายบางครับ โอเค คลิปนี้ก็ได้คำตอบแล้วเนาะว่านาฬิกา Rado Diastar ทำงานยังไง สำหรับคนที่เล่นนาฬิกาก็คงทราบดีแต่อย่าลืมว่าคนที่มือใหม่เพิ่งได้นาฬิกามาเขาไม่ทราบจริงๆก็มีนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเปิดใจฟังด้วยนะครับ จะได้ไม่ว่าเอ๊ะทำไมผมมารีวิวว่า Rado ทำงานยังไง เรารู้แต่คนอื่นเขาไม่รู้ก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาสงสัยอะไรเกี่ยวกับนาฬิกา หรืออยากจะซ่อมนาฬิกานะครับ หรือมีปัญหาอะไรสงสัยก็มาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจกดติดตามให้ให้ด้วย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยก็ดีนะครับ วันนี้ผมและ Watch to V Studio ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ